เมื่อวานนะครับ ไปเจอมังคุดกิโลละ 25 บาท ซื้อมา 2 โลนะครับ กินหมด วันนี้กะจะไปซื้ออีกนะครับ นี่พอวันนี้ราคาขึ้นขนาดนี้แหละครับ โลละ 40 บาทนะครับ แล้วตลาดนัดก็ออกจะใหญ่โตนะครับ แล้วมีอยู่ร้านเดียวด้วยนะครับ <laughs> หาซื้อที่อื่นไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยไม่ซื้อเลยนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่ามันถูกนะครับ เห็นคลิปเขาเอามังคุดไปเททิ้งนะครับ ใส่รถบรรทุกมาเททิ้งนะครับ จะทิ้งทำไมครับ ขนมาขายเชียงใหม่นี่นะครับ เชียงใหม่นี่ยังแพงอยู่เลยนะครับ นี่นะ แล้วก็คนก็ชอบกินด้วยนะ ปกติมันก็ทุกปีมันก็ถูกสุดก็ประมาณ 35 บาทเนาะ แต่ปีเนี้ยเห็นถูกที่สุดแล้วนะ 25 บาทก็เลยซื้อมานะครับ อย่างบ้านผมนี่ชอบกินทั้งบ้านเลยนะ วันนี้กะว่าจะไปเอาอีกสัก 2 โล อ้าว ขึ้นเป็น 40 แล้วนะครับ นี่นะฮะ ขนมาขายเชียงใหม่นะครับ อย่าไปทิ้งเลยฮะ เนี่ยค่าน้ำมันจากที่ไหนน่ะ จันทบุรีนะครับ มาเชียงใหม่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ คุณมาเร่ขายตามหมู่บ้านก็ได้ครับ เนี่ยเห็นเขามาเร่ขายเนี่ย กิโล 25 บาท 4 โล 100 นะ คนรุมซื้อจะตายครับ เชียงใหม่นี่เขาชอบกินน้ำมังคุดอะนะ อย่างบ้านผมนี่ โอ้ย ทั้งบ้านเลยเนี่ย <laughs> นะ ซื้อ 2 โลนี่ได้กินคนละไม่กี่ลูกเนี่ยนะ เนี่ยเอามาขายเชียงใหม่ครับ ตอนเนี้ยเห็นไหม 40 บาทวันเนี้ยไปอะ ก็เลยไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจจะไปซื้อ 25 ไง <laughs> มันขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะครับ